สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาดูวิธีการทำขนมข้าวโพดนะคะ สูตรสำหรับทำขาย
ส่วน
ผสมในการทำขนมข้าวโพดนะคะ ก็จะมีดังนี้ ข้าวโพดนะคะ ใช้4ฝักนะคะ อันนี้ยังเป็นข้าวโพดที่ดิบอยู่นะคะ ยังไม่ได้ต้ม แถวบ้านน้องไม้ข้าวโพดนะขายโลละ10 บาทนะคะ นี่ก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้า แป้งเท้าชนิดพิเศษนะคะ หรือแป้งเท้าเยม่อม แป้งมันสำปะหลัง มะพร้าวนะคะ แล้วก็มีกะทิด้วย มีเกลือนะคะ น้ำตาลทราย มะพร้าวเราก็จะนำมาขูดเป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ ข้าวโพดนะคะ น้องไม้ก็จะนำไปนึ่งนะคะ เนื้อมะพร้าวที่เราขูดนะคะ เราก็นำมานึ่งเหมือนกันนะคะ นึ่งไว้โรยหน้าขนมนะคะ ถ้าไม่นึ่งจะทำให้มะพร้าวบูดเร็วนะคะ ข้าวโพดนะคะ นึ่งสุกแล้วนำมาพักไว้ให้เย็น ส่วนมะพร้าวนะคะ นึ่งสุกแล้วให้นำมาคลุกเกลือนะคะ ข้าวโพดนะคะพักไว้ให้เย็นเสร็จแล้วเราก็นำไปฝานนะคะ แบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนที่1นะคะ มีกะทิน้ำตาลนะคะ กะทิ 500 ml น้ำตาล 500 กรัมนะคะ ใส่ลงในชามผสมนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน เนื้อข้าวโพดนะคะ ที่เราฝานไว้แล้วเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะคะ ไปดูในส่วนที่2ค่ะ ส่วนที่2นะคะ แป้งมันสำปะหลังนะคะ ใช้ 120 กรัม ขนาดถ้วยตวงที่ใช้นะคะ 2/3 คัพนะคะ หรือ 185 ml นะคะ แป้งข้าวเจ้าใช้ 120 กรัมเหมือนกันนะคะ และสุดท้ายนะคะ เป็นแป้งเท้านะคะ หรือแป้งเท้าเยม่อม ใช้ 120 กรัม ทั้ง3แป้งนี้นะคะ ใช้เท่ากัน 120 กรัม คลุกแป้งทั้งหมดนะคะให้เข้ากันนะคะ ใส่กะทิที่เหลือนะคะ ค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยๆนวดแป้งนะคะ ค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยๆนวดแป้ง นะคะ เราจะไม่เททีเดียวเลยนะคะ กะทิที่เหลือก็จะ เหลือ 500 ml นะคะ เหลือจากส่วนที่1นะคะ ค่ะ คนเข้าไปให้กะทิและแป้งนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันดีนะคะ นึ่งถาดขนมไว้นะคะ ในระหว่างที่เรารอถาดขนมร้อนนะคะ เราก็ไปดูในส่วนที่1นะคะ นี่คือส่วนที่1นะคะ ใส่เกลือนะคะ แล้วเราก็จะนำไปปั่น ค่ะ นำส่วนผสมที่1นะคะ ไปปั่น ให้ละเอียดนะคะ ส่วนผสมที่1นะคะ ปั่นละเอียดแล้วนำมาผสมกันกับส่วนที่2นะคะ ปั่นหมดแล้วนะคะ เราก็จะคนให้ส่วนที่1และส่วนที่2นะคะ เข้ากันนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ โอเคนะคะ ถาดขนมเราร้อนแล้วนะคะ เราก็จะนำ แป้งขนมข้าวโพดนะคะ มาเทใส่ถาดนะคะ เทให้เต็มเลยนะคะ ในคลิปก็จะมีเอียงนิดหน่อยนะคะ ซึ่งเอียงนิดหนึ่ง ก็มีเอียงนิดหนึ่งนะคะ จัด ค่ะ ปิดฝานะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่นึ่งขนมนะคะ ให้หาผ้าขาวบางนะคะ มามัดฝาไว้ให้เรียบร้อย น้ำจะได้ไม่หยดลงขนม นี่ก็นึ่งมาได้ 45 นาทีแล้วนะคะ ทดสอบดูโดยการใช้ส้อมจิ้มดูนะคะ ขนมไม่ติดส้อมคือสุกแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็นำขึ้นมาพักไว้ให้เย็นนะคะ ขนมเย็นแล้วนะคะ เราก็นำมาตัดเป็นชิ้นๆนะคะ ระยะห่างในการตัดนะคะ ต่อชิ้นที่น้องไม้ตัดก็ 2.5 เซนติเมตรนะคะ ค่ะ ขนมข้าวโพดนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ตัดเสร็จแล้วก็นำมาจัดใส่จานนะคะ ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะหอมข้าวโพด หอมกะทินะคะ ค่ะ เวลาขายนะคะ เราก็ ปาดไว้ในถาดเลยนะคะ ทีนี้เราก็มะพร้าวที่เรานึ่งเสร็จแล้วคลุกเกลือเสร็จแล้วโรยไว้อย่างนี้นะคะ นำไปขายได้เลย มะพร้าวนึ่งแล้วก็จะไม่บูดง่ายนะคะ เวลาลูกค้ามาซื้อก็ชิ้นละ10 บาทนะคะ หรือแล้วแต่เราจะขายนะคะ แล้วแต่เราจะตั้งราคานะคะ อันนี้ไม่ดราม่าเนาะ น่าทานไหมคะ ถ้าน่าทานก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยนะคะ เวลาขายนะคะ เราใส่กล่องอย่างนี้มันก็ทำให้ขนมของเราน่าทานนะคะ ไปอีกเนาะ หรือถ้าใครอยากลดต้นทุนนะคะ แบบ ขายแบบไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ ใบตองก็ได้ ทำใบตองเป็นกระทงนะคะ ก็ได้ หรือจะเป็นถุงกระดาษก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางในการสร้างอาชีพนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามไปแบ่งปันอาชีพให้เพื่อนๆนะคะ ได้รู้จักกันด้วยนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องไมค์ในคลิปต่อไปด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ